ครับ สวัสดีครับ ก็พบกับช่างกอล์ฟอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ ตามคำเรียกร้องอีกแล้วนะครับสำหรับ การต่อปรีไมค์นะครับ เข้ากับบอร์ด zk ht21 นะครับ อันนี้ผมเอาบอร์ดเก่าที่ใช้งานแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เคยแปลง นะครับ ยังไม่ได้เคยแปลงใส่ปรีไมค์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำกันนะครับ แล้วก็ ต้องขออภัยนะครับ สำหรับ ท่าน เพื่อนช่างที่ ทำแอมรุ่นนี้กับปรีไมค์ขายอยู่นะครับ ก็หวังว่า ก็ จะไม่เป็นการไปกระทบกับธุรกิจของท่านนะครับ ก็บางคนก็ เตือนผมมาบอกไปบอกเขาหมดขนาดนี้แล้วคนเขาทำขายอยู่เนี่ย เขาจะคิดยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็ผมมองว่าการทำขายนะครับ ก็มันก็อยู่ที่ฝีมือนะครับ ถ้าท่านทำดีฝีมือดีมีข้อแตกต่าง มีจุดที่โดดเด่นที่สามารถ ทำออกมาได้ดีกว่าคนอื่นเขานะครับ ผมก็คิดว่ามันก็คงน่าจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะครับ ก็ สำหรับตัวผมเองก็ เอามาแบ่งปันในส่วนที่พอจะ แบ่งปันกันได้นะครับ สำหรับ เจ้า ht21 ตัวนี้นะครับ ก็ การทำ จุดต่อปรีไมค์นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ zk TB21 ก็คือ จุด in out สัญญาณที่เราจะ เอาออกมาใช้แล้วก็วนกลับเข้าไปอย่างเดิมก็คือตำแหน่ง 45 แล้วก็ 47 นะครับ เหมือนกันนะครับ เขาก็จะอยู่ข้างๆ volume หลักนะครับ volume หลัก เห็นเนาะ 45 กับ 47 นะครับ ซึ่งจะเหมือนกันกับ TB21 นะครับ TB21 ก็จะเหมือนกัน ก็คือจุดเดียวกัน แต่ว่า TB21 เขามีกราวตรงนี้ให้ มีกราวตรงนี้ให้ ส่วน HT21 เนี่ย จุดต่อกาวนะครับ มันไม่มีนะครับ บริเวณนี้มันไม่มี มันต่อค่อนข้างลำบากนะครับ ทีนี้วิธีการต่อกาว เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูว่า จะต้องต่อเอาจุดไหนได้บ้างนะครับ จริงๆก็ต่อได้หลายจุดมันก็แล้วแต่ว่า ท่านใดต้องการเอาที่จุดไหนนะครับ จุดนี้ก็ได้นะครับ จุดนี้ก็ได้ จุดนี้ก็ได้ หรือตรงใต้ปิ้นเนี่ยเราขูดตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมเองผมก็จะเลือกขูดตรงตำแหน่งนี้นะครับ ขูดเพื่อเอากาวตรงนี้ต่อสัญญาณนะครับ เพื่อเป็นกาวแค่นั้นเอง ส่วน Input Output ที่จะไปวนปรีไมค์ก็คือ ตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะครับ 45 กับ 47 เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้ก็ เมื่อ เราต่อสัญญาณ in out แล้วนะครับ ต่อแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราไม่ทำการปิด mute นะครับ เมื่อเราหยุดเล่นเพลงหรือไม่มีการ เชื่อมต่อใดๆเนี่ย สัญญาณ mute ก็จะทำปิดเสียงนะครับ เราก็จะไม่สามารถใช้งานไมค์ได้นะครับ เพราะว่าIC Bluetooth เขาจะมาสั่งวงจร mute นะ เรา ให้ IC เนี่ย หยุดทำงานนะครับ หยุดทำงาน ทีนี้เนี่ย เราต้องมาทำการตัด mute ก่อนนะครับ หรือถ้าใครไม่ต้องการตัดก็ได้นะครับ ก็คือ ถ้าเราไม่ต้องการตัด mute เนี่ย ก็แค่ กดเล่นเพลงทิ้งไว้ แล้วเราก็เบาเสียงที่โทรศัพท์ไว้นะครับ เบาไว้เฉยๆนะครับ หรือไม่งั้นก็ เราก็เปิดปกติแหละครับ ทีนี้ก็ตัวไมค์เนี่ย ตัวปรีไมค์เนี่ย เขาจะมี ชุด volume music อยู่เนาะ ก็คือถ้าเป็นตัวที่ผมใช้ตัวเนี้ย มันก็จะมี volume ตัวเนี้ยเนี่ย เราก็ปิดไปซะ ปิดไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เพลงแล้วก็เล่นปกติจากตัวเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะเล่นผ่านจุดไหน อันนี้ก็เราก็ปิดไว้ ทีนี้เราก็ใช้แค่ ชุดไมค์อย่างเดียวนะครับ แต่ วันนี้ผมก็จะมาบอกหมดนะครับว่า จะตัดตรงไหน ก็คือแก้จุดเดียวนะครับ เหมือนกันกับ TB21 นะครับ ตัดลายวงจรแค่จุดเดียวนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ตรงตำแหน่งทรานซิสเตอร์ตรงนี้นะครับ ตรงหัวตรงนี้เนาะ นะครับ เส้นลายวงจรตรงนี้นะครับ เส้นลายตรงนี้นะครับ ให้ทำการตัดออกให้ขาดนะครับ ถ้าตัดเนียนๆก็ตัดตรงรอยสีขาวนี้ก็ได้นะครับ ตัดให้ขาดนะครับ ตัดให้ขาดไปเลยนะครับ ทำการตัดออกซะ เนาะ ตัดแบบเนียนๆนะครับ ตัดแบบเนียนๆ ตัดแบบไม่ให้คนรู้ก็ตัด ตรงเส้นพอดีเลยนะครับ มันก็จะนะผมตัดแล้วเนาะ อันนี้ผมตัดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตัดให้ขาดนะครับ ตัดแค่นี้นะครับ จุดเดียวนะครับ แค่นี้เราก็ เปิดออนไลน์ตลอดแล้วนะครับ IC เราก็จะทำงานตลอดเวลานะครับ ถ้าเราจ่ายไฟเข้าแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ อันนี้ก็ตัวเครื่องก็พร้อมจ่ายเสียงตลอดเวลานะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาทำการ ต่อสายกันนะครับ เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ก็ให้ทำการปลดนะครับ 45 กับ 47 นะครับ เอาออกนะครับ วิธีการเอาออกก็อย่างนี้เลยนะครับ เอาตะกั่วใส่เข้าไปสักนิดนึงนะครับ หัวท้าย แล้วก็เขี่ยออกนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ค่อยๆทำ เพราะว่าถ้าเราใจร้อนรีบเขี่ยออกโดยที่ตะกั่วยังไม่ละลายเนี่ย ลายปริ้นจะฉีกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ด้วยทินเนอร์นะครับ ทำความสะอาด เพื่อเราจะได้เห็นลายวงจรง่ายๆ จะได้ต่อง่ายๆนะครับ เอาออกอย่างนี้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยฝั่ง in นะครับ ฝั่ง in ก็จะเหมือนเดิมเนาะ ฝั่งด้านขวามือนะครับ in นะครับ in out นะครับ ส่วน ground เดี๋ยวผมจะวนมาต่อฝั่งนี้นะครับ มาต่อฝั่งนี้ ก็จริงๆแล้วมันต่อได้หลายจุดนะครับ ต่อได้หลายจุด แต่ว่า ผม จะเดี๋ยววนสายลงต่อข้างล่างดีกว่านะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เราก็จะใช้เป็นสายชีน แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ จริงๆตระกูล บอร์ดดำนะครับ พวก zk นะครับ zk เนี่ย วงจร mute เขาก็จะปลดง่ายนิดเดียวนะครับ เพราะว่าเขาใช้สวิตช์ ที่ตัว volume นะครับ เป็นตัวปิดเปิด ไม่เหมือน พวก Jem Audio ที่ใช้สัญญาณ บลูทูธในการปิดเปิดนะครับ แล้วก็ เวลาเราแก้เนี่ยก็จะแก้ง่ายกว่า ทีนี้เวลาต่อนะครับฝั่ง in นะครับ แล้วก็ต่อฝั่ง in ด้านในก่อน ต่อที่จุดที่ยากก่อนนะครับ ค่อยมาต่อจุดที่ง่ายนะครับ ต่อด้านในก่อน จุดนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ระวังตะกั่วมันกระโดดข้ามไป หาลายวงจรตัวอื่นนะครับ แยกกาวออกมาก่อนนะครับ แยกกาวมาก่อน ทีนี้ก็ เส้นหนึ่งเนาะ จุดนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำนะครับ มันไม่ยากนะครับ แต่ว่าส่วนมากอะที่ทำกันไม่ได้เพราะว่า1ใจร้อนนะครับ ใจร้อนแล้วก็หัวแรงความร้อนไม่ดีนะครับ ความร้อนไม่นิ่งไม่คงที่ แล้วก็ บางคนก็เป็นโรคมือสั่นนะครับ พอ จับหัวแรงจับอะไรหน่อยก็ มือไม้สั่น อันนี้ก็ ต้องฝึกใหม่นะครับ เพราะว่าจุด การเชื่อมต่อในมือต้องนิ่งนะครับ ถ้ามือสั่นนะครับ มีโอกาส เสียหายได้ง่ายนะครับ บางทีแค่ลายปริ้นขาดเส้นเดียวนี่ สร้างปัญหายิ่งใหญ่เลยนะครับสำหรับบางท่านเนาะ ผมเองบางทีก็ยังต่อลำบากนะครับ บางทีก็พลาดอยู่เหมือนกัน ค่อยๆนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆ โอเค ทีนี้เนี่ย <coughs> ผมจะล็อกกาวเลยนะครับ เพราะว่า ผมต้องการพลิกไปอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวมันจะขาดนะครับ ผมล็อกกาวไว้ก่อน ล็อกกาวไว้ก่อน แต่ก่อนจะล็อกกาวนะครับ ต้องมั่นใจก่อนนะครับว่า จุดเชื่อมต่อเข้าไปเนี่ย ติดแน่นนะครับ ติดอยู่สนิทนะครับ เดี๋ยวรอกาวแห้งสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็สำหรับบอร์ดไมค์รุ่นนี้นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมเลือกใช้ตัวนี้เนาะก็คือ1ละราคาเขาไม่สูงมากนะครับ ราคาไม่สูงมากแล้วก็ วงจรนะครับเรียบง่ายครับ ให้เสียงที่ มีคุณภาพนะครับ เสียงไมค์ หนาใหญ่นะครับ หนานุ่ม แล้วก็ ระบบ Echo Delay ของเขาเนี่ยก็เป็น Echo Delay ที่ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่สะท้อนกึกก้องหรือไม่รัวจนเกินไปนะครับ แล้วก็ สัญญาณ music นะครับ จะมีการขยายสัญญาณโดย Op Amp นะครับทำให้ สัญญาณที่วนเข้ามานะครับ คือสัญญาณ IC Bluetooth เนี่ยที่เราตัดแล้วก็วนเข้ามาเนี่ย ก็จะมาผ่านชุดมิกเซอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยปล่อยสัญญาณออกทำให้สัญญาณที่ออกไปเนี่ยมีความแรงที่เหมาะสมนะครับทำให้ตัวแอมป์เราเนี่ยมีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ส่วน สำหรับท่านที่ใช้ปรีไมค์ตัวนี้นะครับ ที่บางท่านสั่งซื้อไปนะครับ มีปัญหาเรื่องลมรั่วเนาะ ก็ ตัวนี้เนี่ยครับตัวนี้ เราต้องทำการใช้ปืนกาวนะครับยิง ครอบปิดให้หมดนะครับ ปิดรอบตรงนี้ปิดให้หมดเลย ปิดให้หมดทุกจุดเลยนะครับปิดให้รอบแล้วก็ด้านบนเนี่ยให้ใช้กระดาษนะครับ กระดาษนะครับ ตัดให้พอดีเสมอนะครับพอดีเสมอตรงนี้แล้วก็ครอบลงไปครอบแล้วก็ ค่อยเอากาวยิงอีกทีหนึ่งนะครับยิงให้รอบนะครับตรงนี้ให้รอบเลย ทีนี้เนี่ยวิธีการเช็คว่าอยู่หรือไม่อยู่นะครับ ให้เราทำการ เอามือนะครับอุดช่องหนึ่งแล้วก็ลมเป่าครับปากเป่าเลยนะครับเป่า ถ้าเป่าแล้วไม่มีลมออกนะครับ ถือว่าใช้ได้แล้วก็มาเป่าอีกข้าง เป่าอีกข้างหนึ่งอุดอีกข้างหนึ่งแล้วก็ลองเป่าดูถ้าเป่าแล้วไม่มีลมออกหรือมีลมสวนออกมานะครับ อันนั้นถือว่าใช้ได้แต่ถ้าเป่าแล้วยังมีลมแบบฟีดแฟดฟีดแฟดหลุดออกมาเนี่ยแสดงว่าเรายังอุดไม่หมดนะครับ ให้เราทำการ พอกกาวให้ดีนะครับดูทุกจุดว่าจุดไหนที่เรายัง อุดไม่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเราอุดกาวไม่ดีเนี่ยเวลาเราเอาไปติดตั้งนะครับ ใส่บนเพจแล้วเนี่ย ใส่เข้าไปในตู้ลำโพงนะครับ ลมจากตู้ลำโพงเนี่ยมันก็จะสวนออกมามันจะทำให้มีเสียงที่เราไม่ชอบนะครับก็คือเสียงแปลกๆเสียงดังเสียงลมออกหลอกรูแป๊ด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  มันจะทำให้ เสียอรรถรสในการฟังเพลงด้วยนะครับ โอเคกาวแห้งแล้วเนาะ โอเคหลังจากกาวแห้งแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยว ผมก็จะทำการพลิกนะครับพลิก ก่อนอื่นครับจะเดี๋ยว แหย่สายกาวลงไปข้างล่างก่อน แหย่ลงไปก่อนนะครับ แหย่ลงไปข้างล่าง เพื่อผมจะไปต่อกาวด้านล่างนะครับส่วนท่านใดจะต่อจุดไหนอันนี้แล้วแต่สะดวกถนัดเลยนะครับไม่ได้ว่ากันนะครับ คือกาวต่อได้หลายจุดนะครับ ต่อได้หลายจุดมากนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาต่อเอาจุดนี้นะ เป็นจุดที่ผม เลือกนะครับว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ ทำการขูดนะครับคัตเตอร์นะครับขูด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  ขูดออกนะครับขูดจนเห็น ชิ้นที่เป็น เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดง ตรงปิ้นเนี่ยเขาก็จะเคลือบสีไว้นะครับกันช็อตกันสัญญาณรบกวนในกันอะไร หลายอย่าง โรงงานเขาออกแบบไว้แล้วก็ขูด เนื้อสีออกนะครับมันก็จะเห็นทองแดงแล้วก็ตะกั่วใส่เข้าไปนะครับ ใส่ตะกั่วลงไปแค่นี้นะครับ แล้วก็ทำการ เชื่อมสายเข้าไปนะครับ เชื่อมลงไปเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี้แล้วก็ทินเนอร์ล้างสักนิดหน่อยนะครับเพื่อความสวยงาม เพื่อความเรียบร้อย ใครไม่มีทินเนอร์ก็ขโมยน้ำยาล้างเล็บเมียก็ได้นะครับคุณภรรยาที่บ้านนะครับ เอามาล้างนะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยเนาะ ทีนี้เราก็ หา cable tie นะครับ รัดจุดนี้ไว้นะครับรัดไว้ ป้องกันสาย กระตุกสายขาดนะครับ จะรัดคาปาติดด้วยเลยก็ได้นะครับแต่ก็ผม เอาแค่นี้พอไม่ต้องไปรัดคาปาหรอก ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกครับ ปล่อยเขาอยู่งั้นเนี่ย เราเอาแค่ของเราต้องการ พอโอเคแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ก็ ถือว่า เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ต่อปรีไมค์นะครับต่อปรีไมค์ ของต่อสัญญาณปรีไมค์ของ ht21 นะครับ ไม่ว่าจะเอาไปใช้กับปรีไมค์ตัวไหนนะครับได้หมดนะครับ ขอให้เราได้สัญญาณ in out ของตัวบอร์ดนะครับแล้วก็ทำการปลด mute นะครับปลด mute ตัวบอร์ด สำหรับถ้าใครใช้บอร์ดนี้ก็จะง่ายหน่อยนะ คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็ in นะครับ in สาย in ที่เป็นสายฝั่ง ซ้ายของ IC Bluetooth นะครับฝั่งถ้าเราวางบอร์ดท่านี้นะครับก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ in นะครับ ซ้ายมือก็จะเป็น out นะครับ ทีนี้เส้นนี้เป็น out นะครับเราดูซ้ายมือแล้วก็มาเสียบ ตัวบอร์ดเขาก็จะเขียนบอกนะครับ R out L out in out อะไรพวกนี้ out แล้วก็เสียบเข้า out นะครับ in ก็ใส่ in เนาะ แค่นี้เองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วทีนี้ เดี๋ยวมาลอง test เสียงกันนะครับเสียงกันดูว่าใช้งานได้ไหมเนาะ เดี๋ยวผมต่อสายไฟสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับไม่ยุ่งยากอะไร ก็ตัวไมค์ก็ป้อนไฟ 12 โวลต์ปกตินะครับตัวแอมป์ก็ แล้วแต่เราจะใช้ไฟเท่าไหร่นะครับถ้าเราใช้แบตโวลต์สูงแล้วก็ใช้ step down ลดไฟมานะครับเพื่อใช้กับบอร์ดไมค์นะครับ แต่ ถ้าเป็นไปได้ผมก็แนะนำ แบต 12 โวลต์นะครับแล้วก็ตัวแอมป์เราก็ใช้ step up ดันขึ้นไปหาเอานะครับว่าเราจะเอาโวลต์เท่าไหร่ แต่ step up ที่ใช้ก็ต้อง มีกำลังวัตต์สูงด้วยนะครับจ่ายกระแส peak ได้ดีด้วยนะครับถ้าไปใช้ แอมป์น้อยๆวัตต์น้อยๆเนี่ยแอมป์เขาก็ จะไปเลยนะครับพังง่ายมากนะครับ พังแบบใจเสาะเลยนะครับ แอมตัวนี้เนี่ย หลายๆท่านก็ ที่ใช้อยู่ก็กลัวในเรื่องของ สัญญาณไฟรั่วอะไรต่างๆที่แต่ก่อนทำออกมายุคแรกๆก็คือ ทาง โรงงานเขาทำออกมาก็อาจจะยังไม่ได้มีการทดสอบอะไรดีสักเท่าไหร่นะครับ ทำให้ มีความผิดพลาด การทำงานของวงจรนะครับก็คือมีไฟรั่วออกลำโพงนะครับ แต่ ล็อตหลังๆที่ผลิตมาใหม่ๆเนี่ยรู้สึกว่า จะไม่ค่อยเจอแล้วนะครับอาการนี้ส่วนมากก็จะพังไปเลยนะครับถ้าเล่นกันโหดเกินบางคนใช้ไฟสูงเกินไปนะครับ อย่างแอมรับไฟได้ 32-35 โวลต์อย่างเงี้ย ก็จ่าย 32-35 เต็มเลยนะครับ บางทีการเราอัดไฟเต็ม 100% เนี่ย ก็ไม่ใช่จะมีผลดีเสมอนะครับผลดีและผลเสียมันก็จะมีตามมาคู่กันตลอด มันก็ ควรใช้ให้เหมาะสมนะครับควรใช้เหมาะสมแรงดันที่เหมาะสมกับ HT21 เนี่ยผมว่าสัก 28-30 ก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็ไปเน้นในเรื่องของกระแสให้กระแสมันคงที่แล้วก็นิ่งไว้นะครับเดินสายไฟเส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ แบตเตอรี่ก็แอมเยอะหน่อยนะครับ จ่าย CCA ได้สูงหน่อยก็จะดีกว่านะครับ ดีกว่าเราเล่นโวลต์สูงๆอย่างเดียวแต่กระแสไม่เพียงพอ อันนั้นก็เป็นอันตรายกับแอมเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวทีนี้ ผมลองจ่ายไฟก่อนนะครับ จ่ายไฟเข้า ปรีไมค์ก่อน สักครู่หนึ่งนะครับ หาสายไม่เจอ ทีนี้ก็ จ่ายไฟเข้าบอร์ดนะครับเปิดสวิตช์เนาะ ก็ ถ้าเกิดเนี่ยตอนนี้คือเราเปิดเครื่องแล้วนะครับผมยังไม่ได้ทำการ เชื่อมต่ออะไรนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราปลดmuteเสร็จนะครับเราจะ วงจรที่มันจะพร้อมทำงานก็คือถ้าเราเอามือมาแตะเนี่ย มันจะมีเสียงตืดๆๆออกมาแต่ถ้าเรายังไม่ปลดนะครับ เราเอามือมาแตะในอุปกรณ์ชุดภาคปีนะครับ จะไม่มีเสียงนะครับเสียงจะเงียบเพราะว่า เรายังไม่มีการเชื่อมต่อ IC Bluetooth ก็จะสั่งมิวสัญญาณไว้นะครับก็คือจะไม่ให้ดังอันนี้ก็คือ สัญญาณพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวลองไมค์กันนะครับ เช็คเช็คเช็คทดสอบ เช็ค1 2เช็ค เช็ค เช็คเช็คเช็คทดสอบเช็ค1 2 3 4เช็คเช็คทดสอบทดสอบเช็คเช็ค เช็คเช็ค1 2เช็ค เช็ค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 ทดสอบ เช็ค1 2เช็คทดสอบ1 2 3 4ก็ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับก็อาจจะมีเสียงจีเสียงฮัมนิดนึงเพราะว่า เดี๋ยวผมปิดไมค์กันเพราะว่า มัน เราใช้อะแดปเตอร์เนาะแล้วก็ การวาง คือถ้าวางแนบกับพื้นเลยเนี่ยก็คลื่นความถี่ก็จะเดินข้ามหากันได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรยากนะครับสำหรับ ht21 ต่อพ่วงปรีไมค์นะครับก็ขอให้สนุกกับการทำ ลำโพง DIY นะครับสวัสดีครับ